สวัสดีครับผมอยู่กับกายนะครับผม co-founder ของ The Decorum Bangkok นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาขอพูดถึงเรื่องของ topics ที่ยังไม่เคยพูดเลยก็คือเรื่องของ French loafers นะครับผม อะไรคือ French loafers อะไรคือ French penny loafers ดีกว่า เพราะวันนี้จะมาพูดถึงเรื่องของ French penny loafers ซึ่งเป็นสไตล์ที่ผมคิดว่ามันมีความ iconic แล้วก็สามารถแยกได้เด่นชัดเนาะการจะพูดถึงเรื่อง French loafers เนี่ยผมก็เลยเอา French penny loafers มาให้ดูแล้วกันนะครับ ซึ่งมีด้วยกัน สาม อย่างก็คือมี เจ เอ็ม Weston มี John Lobb นะครับผม แล้วก็มี Crockett and Jones ทำไมเอารองเท้าอังกฤษมานะ ก็เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะครับผมสำหรับผมเนี่ย French loafers เนี่ยมันมี character ที่ต่างจากรองเท้าพวก penny loafers ทั่วไปละกัน มันมีความเป็นเขาเรียกว่าเป็น in between loafers นะครับผม ก็คือว่า loafers เนี่ยมันจะแบ่งด้วยกันเนาะ เป็นอยู่ระหว่างที่เป็น dressy loafers นะครับผม dressy loafers เนี่ยก็คือ Edward Green อะไรเงี้ยเรานึกภาพออกไหมพวกรองเท้าแบบสไตล์ที่แบบมีความเฉลียว มีความเรียวนิดนึงเหมือนกัน กับอีกอันหนึงก็คือเรื่องของที่เป็น loafer เป็นสไตล์แบบธรรมดา casual แบบแบบอเมริกันจ๋าๆดั้งเดิม Rancourt เจ เอช Bass เงี้ยนะครับผม ซึ่งมันจะมีการเย็บมีอะไรเงี้ยที่แตกต่างกัน ส่วนพวก in between เนี่ยก็คือ loafer ที่ประมาณแบบพวกผมถือว่าพวก Alden เนี่ยก็อยู่บริเวณระหว่าง แบบ traditional แล้วก็แบบที่เป็น formal อะไรเงี้ยนะครับผม French Penny Loafers เนี่ยมี character ยังไงบ้าง ผมว่าอันดับแรกเลยก็คือเรื่องของ ทรง ทรง French loafer เนี่ยส่วนมากเนี่ยมันจะมีความที่เขาเรียกว่า compare จากรองเท้าอังกฤษทั่วไปก็คือมีความ bulky มากกว่า bulky คือแปลว่ามีความใหญ่มากกว่าแล้วก็ดูเป็นกล่องดูมันเทอะทะมากกว่านะครับผมในความเทอะทะเนี่ยผมคิดว่ามันเป็นการสะท้อนเหมือนกันของความเป็นฝรั่งเศสที่ว่าเขาก็ไม่อยากทำให้สไตล์มันสอดคล้องไปกับทางฝั่งของอเมริกันและของอังกฤษ อย่างที่สองที่อยากให้โฟกัสก็คือเรื่องของตัวที่เขาเรียกว่าตัว strap นะครับของ French loafers เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันจะมีความอ้วนมากกว่าผมว่ารองเท้าทั่วไปมากกว่าดีกว่า แล้วก็ถ้าจะเห็นเนี่ยผมว่าจุดหลักๆที่ผมสังเกตดูนะก็คือว่าเนี่ยเราเห็นตัวนี้ไหมฮะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเขาเรียกว่า seagull ซึ่งอันนี้ก็เป็นลักษณะหลักที่ผมจะเห็นได้ชัดนะ ไม่ว่าจะเป็นของ Weston ของ ซี เจ ของรองเท้ายี่ห้อ Bexley ต่างๆ หรือแม้แต่ของทาง Berwick ที่บอกว่าเป็น French loafers นะครับผมมีใช้เป็นเนี่ยเป็น strap ที่มีเป็นรูปของ seagull อยู่นะครับผม สาม เรื่องของการทำตัว apron ถ้าเราจะเห็นได้ชัดเลยว่าของสไตล์อเมริกันสไตล์อังกฤษเนี่ยตัวที่ทำ stitch ข้างหน้าเนี่ยเขาเรียกว่า raised leg เนี่ยมันก็คือจะดูเป็นแบนๆทั่วไปเหมือนเย็บเข้าไปเนียบเข้าไปกับกับตัวรองเท้านะครับข้างหน้าตรง vamp รองเท้า แต่ถ้าเป็นรองเท้าที่เป็น French loafer เนี่ยเราจะเห็นได้ชัดเลยว่าตรง apron หรือตรง vamp เนี่ยมีความยื่นขึ้นมาข้างบนนะครับผมเป็นเหมือนกับเป็นขอบยื่นขึ้นมาข้างบน ซึ่งอันนี้เนี่ยผมว่าเห็นได้เด่นชัด ไม่ว่าจะเป็นตัวของ John Lobb เองก็ตาม ก็จะทำ seam apron ให้เป็นที่เป็นแบบนี้เหมือนกัน หรือว่าแม้แต่ตัวตัว เจ เอ็ม Weston นะครับแล้วก็แม้แต่ตัวรุ่นที่เป็นของ Crockett and Jones เหมือนกันนะครับถ้าเราสังเกตดูดีๆ ซึ่งของ Weston เนี่ย จะมีนอกจากที่มีเป็นแบบว่า lip seam apron แล้วเนี่ย ก็ยังจะมีตัว split toe มาด้วย การทำของเขาอันนี้เนี่ยมันมีการเหมือนกับเขาใช้คัดหรือว่าตัดทำร่องตัวนี้ด้วย เราจะเห็นได้ชัดว่าตรงหน้าของตัวรองเท้าเนี่ย ตรง apron ของรองเท้าเนี่ยมันจะมีรอยตัดเหมือนกับรอยเป็นรูขึ้นมา แล้วก็ดึงเย็บขึ้นด้วยกันนะครับคือผมคิดว่าคงน่าจะเพื่อให้มันเกิดการโป่งขึ้นมา ก็เป็นจุดเด่นของเขา ส่วนตัว John Lobb เองเราก็จะเห็นกันว่าจริงๆแล้วเนี่ยก็ใช้กรรมวิธีเดียวกันทำเดียวกันกับของ เจ เอ็ม Weston เหมือนกันนะ ตัดแล้วก็ raise หนังขึ้นมา ออกมาเย็บติดกันนะครับผม ซึ่งก็คิดว่ามันเป็นการประกอบส่วนหนังระหว่างหนังชิ้นตรงข้างบนกับตัวของตัวข้างๆรองเท้านั่นเอง apron ของ French Loafers เนี่ยไม่ว่าจะเป็น John Lobb Weston หรือว่ารุ่นพิเศษที่ชื่อรุ่น Grantham ของ Crockett and Jones เนี่ยก็คือสังเกตได้ว่า apron เนี่ยมันจะถูก raise ขึ้นมา หรือถูกทำให้สูงขึ้นมานะครับผม ซึ่งรองเท้าที่เป็นรองเท้าของพวก American Shoes หรือว่ารองเท้าอังกฤษทั่วไปเนี่ยบางทีมันเป็นหนังชิ้นเดียว แล้วก็มาทำเป็นเหมือนกับ raise leg ก็คือทำทำ apron เนี่ยใช้เย็บเข้าไป ให้มันดูเหมือนมีการเย็บเข้าไปเพื่อเป็นการตกแต่งนะครับผม เหมือนกับถ้าเรามองดูดีๆเนี่ยมันจะมีรอยเหมือนรอยตัดหรือรอยประสานหนังอยู่นะครับผม ซึ่งจะเห็นได้ชัดว่า เนี่ยครับจะมีการต่อรอยประสานหนังแล้วก็มีการเก็บให้เรียบร้อย แล้วจะเห็นได้ชัดว่าเนี่ยคือ character ของรองเท้าที่เรียกว่า French Loafers นะครับผม แล้วผมเนี่ยมีแบรนด์ที่เป็นแบรนด์ ที่ชื่อว่า Crockett and Jones อยู่เนี่ย แล้วทำไมมันเป็น French มันดูยังไง มันดูเป็น French Loafers ยังไงนะ ก็ต้องบอกว่าเลยว่าถ้าเราดู characteristic ตามที่ผมอธิบายไปเนี่ย มันก็มีความใกล้คลึงกันกับรองเท้าทรง Weston เหมือนกัน ทรงมันไม่ใกล้คลึงเท่าไหร่ แต่ว่าคือมีความหัวใหญ่กว่ารองเท้ารุ่นทั่วไปของรองเท้า Crockett and Jones นะครับผม มีตัวเป็น seagull เหมือนกัน เป็น apron เป็นน่องนวลเหมือนกัน เขาเรียกเป็น butt seam raise เหมือนกัน ก็คือมีการ raise ตัวหนังขึ้นมา มีการเย็บนะครับผมออกไปเพื่อประกอบ อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าบางทีเขาไปคัดคัด ทำให้เป็นลวดลายแล้วก็ค่อยมาทำเป็นเย็บขอบหรือเปล่า แต่บางทีเพื่อการต้องการให้วัตถุประสงค์เหมือนกับใกล้เคียงกันเนี่ยก็อาจจะทำอย่างนั้น หนึ่งที่ว่าทำไมเราถึงเรียกว่า ซี เจ Grantham ตัวนี้เนี่ยถึงเป็น French Loafers แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือว่าจริงๆแล้วเนี่ยรุ่น Grantham เนี่ยเป็นรุ่นที่เกิดขึ้นเพราะว่า เกิดขึ้นครั้งแรกนี่เกิดขึ้นที่ Crockett and Jones ที่สาขาที่ปารีสก็คือว่าทำมาเพื่อให้ตรง taste กับคนฝรั่งเศสนั่นเอง มันไม่ใช่เป็นรองเท้าที่เกิดขึ้นมาจากที่ที่ฝั่งของอังกฤษเนี่ยมันก็มี characteristic ของ ของความเป็นฝรั่งเศสอย่างชัดเจน ส่วน John Lobb เนี่ยถึงแม้ว่าเป็นแบรนด์อังกฤษก็ตามแต่ตอนนี้ก็ต้องเข้าใจว่าเราเขาเขามีความเป็นฝรั่งเศสข้างสูงเขาอยู่ใต้เครือ Hermes อยู่แล้วนะครับผมแต่อ่าแต่ว่าตรงตรง strap เนี่ยมันเป็นกลมๆก็เป็น character ของเขาซึ่งแตกต่าง แต่ว่าโดยรวมเนี่ยถ้าเรามองดูเป็นรองเท้าที่ก็ยังมีความ bulky อยู่นะถ้าเทียบอยู่ John Lobb เนี่ยแต่ว่าก็ไม่เท่ากับ เจ เอ็ม Weston นะครับผมแล้วก็เห็นไหมตรงเนี้ยก็ยังเป็น raised leg อยู่นะครับผมคือมีการ raise ตัว apron ขึ้นมาแล้วเย็บเข้าไป มีรอยน่าจะเป็นเย็บ Edge กับ Edge ติดกันนะครับ อันนี้ก็คือ characteristic ทั้งหลายที่ผมคิดว่าน่าจะเป็นตัวบ่งบอกได้แล้วว่าอะไรคือ French loafer สำหรับรองเท้าที่อยากจะแนะนำนะสำหรับคนที่อยากจะเริ่มมีอะไรที่เป็น French Iconic Loafer รุ่นแรกๆจริงเนี่ยมันก็จะมีด้วยกันเนี่ยผมคิดว่าตัวของ เจ เอ็ม Weston แล้วก็ John Lobb เนี่ยก็เป็นตัวที่น่าสนใจเหมือนกัน ตัว เจ เอ็ม Weston หนึ่งแปดศูนย์ Moccasin อันนี้เป็นตัว Iconic แล้วผมคิดว่ามันเป็น Penny Loafer ที่สะท้อนถึงความเป็น บี ซี บี จี หรือว่า Bonchi Bonchon นั่นเองนะครับผมซึ่งก็คือสาย preppy ของฝรั่งเศสหรือ French Ivy นั่นเองอาร์มก็พูดไปแล้วล่ะว่าอะไรคือ character ของความเป็น French Ivy บ้าง ซึ่งตัวนี้เองเนี่ย เจ เอ็ม Weston เนี่ยตำนานซึ่งมันอยู่คู่กันกับ generation ต่อ generation ของคนฝรั่งเศสหรือคนชั้นสูงของฝรั่งเศสอะไรก็ตาม ซึ่งมันก็มีอยู่เพราะว่าเป็นเรื่องเล่าหรือเป็นมันเป็น tradition ของคนฝรั่งเศสไปแล้วที่เป็น upper middle class หรือคนชั้นชั้นกลางระดับสูงขึ้นไปนี่ก็คือว่าเมื่อลูกชายเรียนจบเริ่มทำงานเป็นครั้งแรกเนี่ยก็จะมีการ pass on เจ เอ็ม Weston รุ่น ส่งต่อให้รุ่นลูกรุ่นหลานไปนะครับผมหรือไม่ก็ซื้อคู่ใหม่เพื่อเป็นการ congratulate หรือว่ายินดีกับ ลูกชายที่ได้เริ่มต้นใหม่เรียนจบเข้ามาก็จะมี เจ เอ็ม Weston เนี่ยมอบให้เป็นของขวัญนะครับผมผมบอกไปแล้วใช่ไหมว่า Weston หนึ่งแปดศูนย์เป็นตัวโปรดของผมเนี่ยซึ่งผมจริงๆไปที่ปารีสผมก็ไปสั่งตัดรองเท้าผมมันด้วยแหละก็สั่งเป็นตัวสีดำเหมือนกันคือ Weston เนี่ยตัวเริ่มแรกเนี่ยก็แนะนำให้เป็นสีดำนะสำหรับทุกคนนะครับผมหรือสีน้ำตาลก็ได้ แต่ผมเนี่ยพอดีผมชอบเขามากผมก็เลยไปตัดที่เป็น หนังที่เป็นหนังตะกรวดนะครับผมหนัง lizard ออกมา ซึ่งผมว่ามันมี character ที่มีความเงาของมันแล้วก็มีจุดๆๆๆอะไรเงี้ยส่วนสำหรับ John Lobb เนี่ยมันก็เป็น French loafer ที่อันนี้เนี่ยคนฝรั่งเศสเองก็ถือว่าเขาก็ยอมรับใน John Lobb เหมือนกัน แต่ว่ามันถือว่าเป็นรองเท้าสำหรับคนที่เป็น wealth มีทรัพย์สินหรือคนที่เป็นชนชั้นสูงของของฝรั่งเศสอย่างชัดเจนเพราะว่าราคาที่ค่อนข้างสูงเหมือนกัน แล้วก็ association กับเครือ Hermes ที่เราเวลาเราไปที่ Hermes ที่ฝรั่งเศสก็ตามร้านก็อยู่ติดกันตลอดเวลาส่วนมากอยู่แล้วนะครับผมถามว่าสไตล์เนี่ย ผมคิดว่าคนที่ชอบจะใส่รองเท้าสไตล์นี้เนี่ยมันต้องเป็นคนที่มีการ follow ของความเป็น tradition อยู่แล้ว แต่มันมีความขบถอยู่ในตัวเนาะความที่เรารู้สึกว่าเราชอบแต่งตัวเป็นแฟชั่นมากขึ้นเนี่ยผมคิดว่าไอ้ Weston เองหรือ John Lobb เองเนี่ยถ้าเกิดใครอยากมีความเป็นแฟชั่นหน่อยกับเสื้อเสื้อผ้าที่เป็นสไตล์ Comme des Garçons หรือมัน mix กับแฟชั่นได้ด้วยเนี่ยผมคิดว่า Weston เจ เอ็ม Weston หนึ่งแปดศูนย์เนี่ยเป็นตัวที่เหมาะสม เพราะว่าถ้าเราเห็นได้ชัดเนี่ยจริงๆแล้ว Weston เนี่ยเขามี collaboration กับแบรนด์เสื้อผ้าหลายแบรนด์นะ แล้วก็เพิ่งล่าสุดเนี่ยมี collaboration กับพวก Sacai ซึ่งอะไรที่เป็นอวองการ์ดเนี่ยมันก็สามารถมาใส่กับรองเท้า เจ เอ็ม Weston ได้เหมือนกัน ด้วยความที่มันมีความเป็น bulky มากกว่าความที่เป็น dressy เพราะฉะนั้นเนี่ยสังเกตดูมันก็จะคล้ายกับรองเท้าที่เป็นทรงแฟชั่นของเป็นแบบ half fashion half traditional เหมือน Paraboot เหมือนอะไรเงี้ยซึ่งอันนี้เนี่ยก็เป็นตัวที่แนะนำมันก็เป็นตัวที่ iconic ที่ทุกคนใส่เนี่ยเราก็จะรู้แล้วว่าอันเนี้ยคุณใส่ เจ เอ็ม Weston แน่นอน ซึ่งบางทีก็อาจจะสับสนกับยี่ห้ออื่นนะ แต่ว่าคนมันดูออกก็ดูออกว่าเนี่ยคือ เจ เอ็ม Weston นะครับผมส่วน John Lobb เนี่ย ผมคิดว่าถ้า John Lobb เนี่ยคนนึกภาพผู้ชายที่แต่งตัวใส่กางเกงยีนบางทีกางเกงยีนสีดำๆเรียบๆออกมาใส่ John Lobb ใส่แจ็คเก็ตสูทที่เอาจับเอามาจับแยกอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมคิดว่าสำหรับ John Lobb เนี่ยผู้ชายเป็นผู้ชายที่ชอบแฟชั่นเหมือนกัน แล้วก็เป็นคนที่ผมว่าเป็น connoisseur เนาะคือมีความชอบในในใน ดีที่สุดอะไรอย่างนี้ดีกว่า เป็นคนที่ appreciate หรือว่าเป็นพวก hedonist นั่นเอง แต่เขาจะ appreciate ว่าเขาในการใส่ John Lobb เนี่ยเป็นถึงการสะท้อนตัวเขาเองแล้วกันว่า ถึงแม้ว่าเขาใส่สูทที่เนียบๆหนึ่งตัว แต่ว่ารองเท้าเขาเองเนี่ยกึ่งกึ่งแฟชั่นเข้าไปในตัว อยู่ที่ judgment ของแต่ละคนที่ที่เลือกกันละกันนะครับผม ก็นี่ก็เป็นลุคใส่สูททั่วไปนะครับ เห็นให้ดูว่าเนี่ยมันใส่กันแค่นี้เองจริงก็คือใส่กับสูทก็ได้นะครับผมลุคแรกเนี่ยผมก็ใส่ตัวสีดำจริงๆแล้วโลเฟอร์ตัวนี้เนี่ยผมคิดว่าสำหรับคนที่อยากทำให้การแต่งตัวมันดูสนุกขึ้นมา ผมก็จะเนี่ยเอา bulky loafers มาผสมกับอย่างนี้ แต่จะบอกว่าถึงแม้ทรงมันดู bulky นะทรงใหญ่แต่ว่าพอใส่มาจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้ดูใหญ่อะไรขนาดนั้น ผมว่าบางทีมันนี่มันเป็นเรื่องที่เซอร์ไพรส์หลายๆคนเหมือนกัน แล้วก็จะแนะนำว่าใส่ก็ สามารถใส่ตรงไซส์ได้เลยนะ หรือว่า half size down ก็ได้นะครับผมเพราะว่าหัวมันมีความใหญ่ขึ้นมานิดนึงเหมือนกัน แต่ว่าตัวของ เจ เอ็ม Weston เนี่ยใช้เวลา break in ค่อนข้างนานฉะนั้นหลายคนถ้าแนะนำจริงก็ผมบางผมเนี่ยใส่ตรงไซส์แต่ก็บางคนรู้สึกว่า มันมีความ slip ที่ heel นิดนึงนะ แต่จะบอกว่าเนื่องจากว่าตรงข้างหลังที่เป็น counter heel counter ของเขาเนี่ย ที่เขาบุมาด้วย lining เนี่ยเป็น lining ที่เป็น lining หนัง ซึ่งปกติแล้วส่วนมากบางเจ้าเนี่ยอย่างพวกของอเมริกันเช่น Alden Crockett Jones เขาจะบุด้วย suede มันก็เลยทำให้รู้สึก feel เกาะเท้ากว่า แต่จริงๆแล้วเนี่ยทรงรองเท้าเองเนี่ยมันไม่ได้ทำให้รู้สึกว่ามันไม่ได้มันไม่ได้ส่งผลต่อการที่ทำให้ heel มัน slip อยู่แล้วนะครับผมพอเราใส่ไปเรื่อยๆปุ๊บพอมัน break in เข้าไปเรื่อยๆเนี่ยฟิตรองเท้าจะดีขึ้นเหมือนกัน ผมเนี่ยลองมาแล้ว สองแบบทั้งแบบตรงไซส์หรือแบบลดไซส์ตอนหลังๆผมอะถ้าเกิดช่วงที่แบบเท้าขยายขยายจริงเนี่ยผมใส่ตรงไซส์แล้วผมใส่ไปใส่มา จริงๆมันก็ฟิตได้โอเคเหมือนกัน อันนี้ก็มี character เดียวกันกับคน John Lobb กันหลายคนใส่ John Lobb เนี่ย ตรงเคาน์เตอร์เนี่ย heel counter ที่เป็น lining เนี่ย เป็นหนังแต่ไม่ได้เป็น suede มันก็ทำให้รู้สึก feel แม่งหลุดๆเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยพอใส่ไปเรื่อยๆ break in เนี่ยมันไม่ได้กระทบหรือมันก็จะฟิตรองเท้าเราได้ดีขึ้นมากกว่าก็เลยอยากจะบอกทุกคนว่าหลายคนที่สงสัยการเข้าไปลอง Weston แล้วเนี่ยรู้สึกว่าเอ๊ะมันหลุดๆแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันมันมันไม่หลุดพอเราใส่ไปเรื่อยๆแล้ว break in นะครับผมจะได้สบายใจได้ ครับอ่ะมาคุยถึงลุคนี้ต่อผมใส่สูทของ Husband Paris นะครับผมใส่เนคไทที่เป็นเนคไท knit ใส่เสื้อเชิ้ตของ Kamakura Shirt เลย basic basic สีเดนิมนะครับผมโทนเป็นโทนสีเข้ม จริงๆนี่คือสู้เป็น stripe ด้วยนะ เป็น stripe ที่เป็นสี navy เข้มๆเลยเหมือนใส่ดำรองเท้าสีดำนาฬิกาสีทองนิดนึงนะครับผมเพื่อให้ดูมีความเป็น funky หน่อยๆ เจ็ดสิบ นิด แปดสิบ นิดนะครับผมนี่ก็คือลุคแรกทุกลุคที่เราใส่ French loafer กับสไตล์ที่เป็นสไตล์ที่เป็นสูทสีคลาสสิกคลาสสิกนะครับผมแต่ทำไงให้มันดูไม่คลาสสิก หวังว่าใครมีคำถามมีข้อสนใจอะไรก็ตาม มีโอกาสไงก็ลองแวะเข้ามาที่ร้าน The Decorum แล้วกัน แล้วก็เดี๋ยวในทีมเราก็พร้อมที่จะที่จะ ให้ความช่วยเหลือแล้วก็ให้คำแนะนำอยู่แล้วล่ะ แล้วก็สำหรับหลายคนก็คงจะเห็นแล้วว่าผมชอบช่วงนี้ผมจะใส่รองเท้าอะไรมากสุดก็คงเป็นตัวของ Weston และ Moccasin หนึ่งแปดศูนย์นั่นแหละใส่บ่อยแล้วก็ค่อยมาเป็นอีกสองตัวนี้นะครับ ซึ่งทั้งหมดนี้ก็เป็นตัวที่ผมชอบหมดไงก็ลองฝากด้วยนะครับผมยังไงเจอกันต่อไปคลิปหน้าครับผมขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ